อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามอะลาอัชรฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัมมาบะ ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม อัลลอฮุมะฟักกิฮนาฟิดดีนวะอัลลิมนาตะวีนอามีนยาร็อบบัลอาลามีน ขอความรักความเมตตาจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประสบแด่ท่าน พี่น้องผู้รับชมรับฟังทุกท่านนะครับ วันนี้กระผม ในนามคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ต ได้มาพบปะพูดคุยกับท่านทั้งหลาย อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการนี้ ก็มีชื่อว่าเบิกฟ้าอันดามันนะครับ ซึ่งได้รับการสนับสนุนโดยท่านประธานอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ต ร้อยตำรวจตรีดร.โกมลดมลักษณ์นะครับ ที่จะทำรายการนี้ขึ้นก็เพื่อว่าที่จะ ให้ได้มีความสัมพันธ์กับท่านพี่น้อง ผู้ฟังที่อยู่ทางบ้าน และจะได้รับชมรับฟังเรื่องราวของศาสนา เผื่อว่าจะได้เกิดประโยชน์ในการเข้าใจและปฏิบัติอิสลามได้อย่างถูกต้องนะครับ ท่านทั้งหลายครับ เดือนรอมฎอนก็ได้จากเราไปแล้ว แต่เราทุกคนก็ยังอยู่ คู่ภารกิจในอิสลามต่อไป จนกว่าชีวิตเราจะจากร่างไปนะครับ ซึ่งภารกิจในอิสลามนี้นั้น มันมีมากมาย เหลือเกินนะครับ ซึ่งเราได้คำสอนจากอัลกุรอานและอัลหะดีษ เช่น รุกลอิสลาม5ประการ รุกลอีมาน6ประการ และหลักจริยธรรมอิสลาม นะครับ ตามที่อัลกุรอานและอัลหะดีษ ได้ชี้บอกเอาไว้ ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานว่า กอลัลลอฮุตะอาลา อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุดคุลูฟิสซิลมิกาฟะ วะลาตัตตะบิอูคุตุวาติชชัยฏอน อินนะฮูละกุมอะดุวมุมบูน ศอดะกัลลอฮุลอาซีม ซึ่งมีความว่า โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย อุดคุลูฟิสซิลมิกาฟะ พวกเจ้าทั้งหลายจงเข้าไปในซิลมี เข้าไปในอิสลาม ให้สมบูรณ์ให้ครบถ้วน วะลาตัตตะบิอูคุตุวาติชัยฏอน และพวกเจ้าอย่า ไปตาม ก้าวย่างของชัยฏอน อินนะฮูละกุมอะดูวุมมุบีน แท้จริงชัยฏอนนั้นสำหรับพวกเจ้าแล้วเป็นศัตรูที่ ชัดเจน นะครับ คือนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สอนบรรดาผู้ศรัทธา ให้ระวัง นะครับให้ระวัง และให้ได้ตั้งใจ ในการที่จะเข้าไป ในซิลมีในศาสนาอิสลาม ทุกๆแง่ทุกๆมุมให้ได้ครบถ้วน ไม่ใช่ว่า เราจะปฏิบัติอิสลามอยู่แต่ เพียงอย่างสองอย่าง ไม่ได้นะครับเพราะอิสลามเนี่ย มันมีมาก ตามที่กุรอานและอัลหะดีษได้สอนได้บอกเรามานะครับ เช่น รุกลอิหม่าน รุกลอิสลาม หลักจริยธรรม ซึ่งสามอย่างนี้นั้นนะครับ ก็เราได้มาจาก คำสอนจากอัลกุรอาน คำสอนมาจากอัลหะดีษ ทีนี้ในหลัก ปฏิบัติรุกลอิสลาม5ประการนี้นั้นนะครับ เราต้องทำความเข้าใจ นะครับทำความเข้าใจในการที่เราจะ นำมาปฏิบัติ เช่นรุกลอิสลามข้อที่หนึ่งก็คือ ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า อันตัชฮะดะ อัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ นี่ข้อหนึ่งในรูกลอิสลาม รอซูลสอนเอาไว้ ในขณะที่ มาลาอิกะฮ์ ญิบรีล ได้แปลงร่างมาเป็นผู้ชาย คนหนึ่งเข้าไปหาท่าน ในขณะที่ท่านนั่ง พร้อมอยู่กับบรรดาเหล่าซอฮาบะห์ หลายคน ซึ่งมาลาอิกะฮ์ญิบรออีลนี้ถามรอซูล ว่า มาฮุวัลอิสลาม อิสลามคืออะไร มาลาอิกะฮ์ญิบรออีลถามท่านรอซูลนะครับ รอซูลก็ตอบว่าอิสลามก็คืออันตัชฮะดะอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ วะอิกอมิสศอลาห์ วะอาตะซะกะฮ์วะตะซูมะรอมฎอนะ วะตะฮิจญุลบัย ติมานิสตะตออะอิลัยฮิซะบีลา รอซูลตอบให้ไหมครับญิบรออีล นี่คืออิสลาม หลักๆของอิสลามก็คือ5ประการ นะครับนี่คือหลักของอิสลาม แต่โดยเฉพาะประการที่หนึ่ง เนี่ยนะครับ มันอยู่ในภาค การที่เราจะต้องกล่าว และศรัทธา กล่าวพร้อมศรัทธา คือกล่าวปฏิญาณตน กับองค์อัลลอฮ์ ว่า เราเนี่ย ในฐานะที่เป็นบ่าวของพระองค์ขอกล่าวปฏิญาณตนว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้ เว้นแต่อัลลอฮ์ นะครับ และก็ ข้าขอปฏิญาณตนว่า ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ สองประโยคสองกะลิมะนี้ เป็นประการแรกที่เราจะต้องศึกษา ที่อัลลอฮ์บอกว่าอุดคุลูฟิสซิลมิกาฟะ ต้องศึกษาให้ถ่องแท้ นะครับ คือมันจะ แตกออกมา ในความรู้ความเข้าใจ ในการที่เรากล่าวกะลิมะชะฮาดะห์ทั้งสองนี้ เช่น เราจะกล่าว ปฏิญาณตน ด้วยการที่เราปฏิเสธ พระเจ้าอื่นๆยกเว้นเน้นไว้เสียแต่อัลลอฮ์เพียงผู้เดียว นี้นั้น เราจะต้องศึกษา หาความรู้ความเข้าใจในอัลลอฮ์ ไม่ใช่แค่เพียงว่า อัลลอฮ์เป็นพระเจ้าแต่ไม่รู้ว่าอัลลอฮ์ มีคุณลักษณะอย่างไร นะครับที่ทำให้เราต้องศรัทธา ที่ทำให้เราต้องมอบที่เราให้ต้องที่ทำให้เราต้อง เป็นอิสลาม นะครับ ทีนี้การที่ว่าเป็นอิสลามนั้นนะครับ ก็คือการยอมรับ การสุเราะห์มอบ ใจมอบกาย เขาเรียกว่าอิสลาม นะครับนั่นคือตามหลักอะกีดะห์ ในการที่ จะใช้คำว่าอิสลาม แต่ถ้าหากว่าเรามาพูดอิสลาม ในภาคพื้นภายนอกก็คือความสันติความสุขความสลามัตนะครับ แต่จริงๆหลักอะกีดะห์อิสลามนี่คือการสุเราะห์การที่เรามอบ นะครับมอบใจเราทั้งกายด้วยให้กับอัลลอฮ์ยอมรับว่าเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ยอมรับว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า <coughs> นะครับ นี่คือการที่เราปฏิญาณตนกับ อัลลอฮ์นะครับ ต้องรู้ต้องเข้าใจว่าอัลลอฮ์เนี่ย มี คุณลักษณะอย่างไรล่ะ ที่ทำให้เราต้องศรัทธา ตามที่เราเคยร่ำเรียนกันมาก็คือ ให้รู้จักอัลลอฮ์ได้ด้วยนั้น ให้รู้จักอัลลอฮ์ ได้นั้นก็คือด้วยคุณลักษณะ ไม่ใช่ว่าเราไปพบเห็นอัลลอฮ์ เพราะเราทุกคน ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปพบเห็นอัลลอฮ์บนโลกดุนยา นะครับเพียงแต่ ให้เรียนรู้เข้าใจว่าอัลลอฮ์มีคุณลักษณะ อย่างไรมีซิฟาตนะครับมีซิฟาต มี อัสมา มี คุณลักษณะหรือพระนาม อะไรบ้างที่เราจะต้อง หนักแน่น เชื่อมั่นและศรัทธายอมรับว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า <coughs> นะครับตามที่เราเรียนรู้ระดับพื้นฐาน คนอาวาม นะครับ ก็คือให้รู้คุณลักษณะของอัลลอฮ์อย่างน้อย13คุณลักษณะนะครับอย่างน้อย13คุณลักษณะ เช่น อันวูจูดูอันกิดามุ อันบะกออูอันมุคอลาฟะตุอันกิยามุบินนัฟซี อันวะฮดานียะ อันกุดเราะอันอิรอดะอันอิลมุอันฮายาตุ อัสซัมอุวัลอัลบาซารุ อันกาลามุ ใน13คุณลักษณะนี้ เราต้องรู้ นะครับถ้าหากเราไม่รู้คุณลักษณะของอัลลอฮ์อย่างน้อย13นี้เราก็ จะไปให้ความสำคัญอัลลอฮ์ในใจนั้นมันอ่อนแอ เพราะเราไม่รู้ว่าอัลลอฮ์เนี่ย มีศักยภาพมีเดชานุภาพอย่างไร เลย เฉยๆไม่กลัวกับอัลลอฮ์ เพราะเราไม่รู้จักอัลลอฮ์ เราไม่ศึกษาให้ได้รู้จักและเข้าใจอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้น ภาพ เอียติกอต อากีดะห์ตรงนี้เราต้องทำความเข้าใจนะครับเราต้องทำความเข้าใจ พยายาม ฝึกฝน ซื้อหนังสือมาอ่านนะครับแล้วก็ฟังเวลาเขา บรรยายธรรมสอนเกี่ยวกับเรื่องอากีดะห์เนี่ย เพราะเรื่องอากีดะห์เนี่ยมันมาก่อน นะครับมาก่อน หากอากีดะห์ ใช้ไม่ได้หากอากีดะห์เราเสียอย่างอื่นมันก็เสียตามไปด้วยนะครับ เนี่ย นี่คือประการที่หนึ่งนะครับประการที่หนึ่งในรุกลอิสลาม นะครับ ประการที่สอง วะอิกอมิสวะอิกอวะอิกอมุสศอละ วะอิกอมุสศอละ ให้ดำรงละหมาด ห้าเวลา ให้ดำรงละหมาด เรื่องการดำรงละหมาด ก็เช่นกัน เราต้องศึกษา ในเรื่องของการละหมาดนี้ ว่าเราจะทำอย่างไรให้มันถูกต้องการศึกษา เราก็ต้องศึกษา จากอัลหะดีษจากสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านได้สอนเอาไว้ ว่าจะทำการละหมาดนั้นทำแบบไหน นะครับ ทำการละหมาดเริ่มด้วยอะไร นี่มีแบบอย่างที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สอน ซึ่งในอัลกุรอานแค่บอก อัลลอฮ์แค่บอก <coughs> ว่าละหมาด แต่ละหมาดอย่างไรอัลลอฮ์ก็ แต่งตั้งมุฮัมมัดให้เป็นรอซูลให้ได้มาขยาย บอกวิธีละหมาด นะครับ วิธีละหมาด ว่าจะต้อง ทำอย่างนั้นอ่านอย่างนี้ นี่คือเราต้องศึกษา ไม่ใช่ว่า อยู่ดีคืนดีเราอยากจะละหมาดเราก็ไปละหมาด ซึ่งเราไม่ได้รู้เลยว่าการละหมาดนั้นเราจะต้องทำอะไรอ่านอะไร แบบไหนจึงจะใช้ได้ มันไม่ถูกนะครับแบบนี้ คือต้องศึกษา <coughs> ต้องศึกษาเรื่องละหมาดให้ถ่องแท้ ต่อไปก็ วะอาตุซะกะ ที่สามก็วะอาตุซะกะ นี่คือหลักหรือรุกลอิสลามข้อที่สามประการที่สาม ที่เราจะต้องศึกษา ที่เราจะต้อง เรียนรู้ ในการบริจาค ซะกาตทานซึ่งเป็นวาญิบ การบริจาคทานซึ่งเป็นวาญิบ <coughs> นะครับไม่ว่าจะเป็น ซะกาต ฟิตรอซะกาต มาลทรัพย์ เงินทองอะไรเนี่ยนะครับหรือจะเป็นติจารอสินค้า <coughs> หรือปศุสัตว์จะเป็น อูฐงัวแพะแกะอะไรทำนองนี้ เราต้องศึกษาในเรื่องการ บริจาคซะกาตตรงนี้ <coughs> แต่ที่ เรา ไม่ค่อยจะ ทำความเข้าใจหรือ เฉยๆอยู่เพราะรู้เท่าไม่ถึงการก็คือ ซะกาตติจารอ ซะกาตการค้า การค้าขายเนี่ยเช่นสินค้าของเรา ตกค้างอยู่ในร้านของเราครบรอบปีเฉลี่ยออกมาเป็นเงินเท่าไหร่ เราไม่ได้คิดคำนวณตรงนั้น <coughs> ที่จะตัดส่วน ให้มาออก ซะกาตเราไม่ได้ศึกษาเพราะฉะนั้นเนี่ยที่อัลลอฮ์บอกว่า อุดคุลูฟิซิลมิกาฟะต้องเข้าไปในซิลมีเข้าไปในอิสลามซึ่งเป็นศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ยให้สมบูรณ์นะครับให้สมบูรณ์ให้ทั่วถึง อย่า เอาอย่างหนึ่ง ทิ้งไปอย่างหนึ่ง มันไม่ได้ต้องให้ครบเลย ละหมาดแล้ว ซะกาตต้องด้วย เราอย่าเพิกเฉยในเรื่องซะกาต มีทรัพย์สินถึงจำนวนและครบรอบปีเนี่ยเราต้องคิดทันทีว่านี่คือภาระ นี่คือภาระกิจของเราที่จะต้องปฏิบัติ ในอิสลามมันอย่างที่บอก เราต้องดำเนินการเรื่องภาระอันนี้ นะครับทีนี้การบริจาคซะกาตเนี่ย เราก็ต้องศึกษาว่าเราจะต้องไปบริจาคกับใครนะครับบริจาคกับใคร ซึ่งการบริจาคซะกาตเนี่ย ในอัลกุรอานก็ได้สอนเอาไว้แล้วก็คือมี8จำพวก8ชื่อ ใครก็ได้ที่ ชื่อไปตรงกับ8ที่อัลลอฮ์ได้กล่าวระบุเอาไว้ในอัลกุรอาน ฟุกรอมาซากีนอามีลีนมุอัลลัฟ วอริมีนผู้เป็นหนี้สินริกอบผู้ไถ่ทาส สบีลิลละ อิบนิสเบนผู้เดินทาง เราหาคนที่ อยู่ใน8จำพวกนี้ นะครับ ผู้ดำเนินการอามีน ผู้สบีลิลละ เราก็ต้องหา เช่น สำนักงาน คณะกรรมการอิสลาม ประจำจังหวัดภูเก็ตเรา ก็ได้ จัดตั้งเป็นรูป อามีน ขึ้น ก็มี เป็น กองทุนซะกาตนะครับถ้าพี่น้องอยากจะ บริจาคซะกาตเงินนะครับ ก็สามารถที่จะมาบริจาคและแจ้งวัตถุประสงค์ ว่าบริจาคเงินซะกาตให้แก่ กองทุนซะกาตซึ่งในรูปการอาเมน ของจังหวัดภูเก็ตก็มามอบให้ที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ตได้ทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะครับให้พี่น้อง มาด้วยความอิคลาสบริสุทธิ์ใจ นะครับและอีกอย่าง ตอนนี้ทางคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ตโดยเฉพาะ ท่านประธานอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ต ก็กำลังดำเนินการจัด ก่อสร้าง สิ่งสาธารณประโยชน์นะครับ สิ่งสาธารณประโยชน์ก็คือมัสยิดกลาง ของจังหวัดภูเก็ต อันนี้นะครับ ก็ มีความ หวังว่าพี่น้องคงจะให้การ สนับสนุน ในรายการที่เป็นกุศลผลบุญอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราในขณะที่เราอยู่บนโลกดุนยานะครับตายไปวันอาคิเราะห์เราก็จะได้ ไป ใช้ผลที่เราปฏิบัติบนโลกดุนยานี้นะครับ พยายามนะครับเรื่องซะกาต เราอย่าทำเบาๆไม่ใช่ว่า เรื่องละหมาด ทำกันดีแล้วก็ เรียนกันดีแต่เรื่องซะกาตเนี่ยเราไม่ใส่ใจ ไม่หาความ ชัดเจน เราจะบริจาคซะกาตตะเปตะปะนั้นมันก็อาจจะเป็นการที่ไม่ถูกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวัง อะไรนะ กีมุสศอลา วะอาตุซะกา วะตะฮิจญุนบัยติมันอิสตะตออะอิลัยฮิซะบีลาและก็ประการ ที่5ซึ่งเป็นประการสุดท้าย ฮัจญ์ เราก็ต้อง คิด อาซัมเอาไว้ในใจเสมอ ว่าสักวันหนึ่ง เราจะต้อง อะไรล่ะเราจะต้อง มีความสามารถเมื่อไหร่เราจะต้องไป ประกอบพิธีฮัจญ์ ให้จงได้นะครับประกอบพิธีฮัจญ์ให้จงได้ นะครับนี่คือเป็นรุกลอิสลาม ข้อสุดท้าย การประกอบพิธีฮัจญ์ก็เหมือนกันเราต้อง ศึกษานะครับต้องศึกษาให้ละเอียด เพื่อว่าฮัจญ์ของเราจะได้ถูกตอบรับ หวังว่าฮัจญ์ของเราจะได้ถูกตอบรับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับนี่คือเรื่องของ หลักของอิสลาม รุกลอิสลาม5ประการนะครับ เล็กๆน้อยๆความเข้าใจ เล็กๆน้อยๆที่ผมนำมาคุย พบปะกับพี่น้องที่รับชมรับฟังที่อยู่ทางบ้าน นะครับในเรื่อง แรกก็คือเรื่องหลักการคือรุกลอิสลาม เพราะว่า อิสลามเนี่ยมันยิ่งใหญ่สำหรับบ่าวของพระองค์ นะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันอัสลามะ ฟะอัสลหะผู้ใดได้รับอิสลาม ดังนั้นเขาก็จะได้รับความ ชัยชนะหรือความ สมหวัง ในชีวิตของเขา เพราะฉะนั้นเราต้องปฏิบัติ อิสลามให้ได้นะครับอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ตามที่อัลลอฮฺตะอาลา สั่งสอนบอกเอาไว้ว่า อุดคุลูฟิสซิลมิกาฟะ จงเข้าไปในอิสลามให้ครบถ้วนสมบูรณ์ วะลาตัตตะบิอุคุตุวาติชัยฏอน และพวกเจ้าอย่าไปตามก้าวย่างของชัยฏอน คือเราอย่าไป งมงายอย่าไป เชื่อฟังทำตาม กับ พวก ชัยฏอนระดับ ชัยฏอนที่มายุแย่ที่มาชักนำที่มาปิดกั้นไม่ให้เราทำความดีนั้นเราอย่าไปตามเพราะชัยฏอนเนี่ยเขาตั้งเป้าเอาไว้แล้วว่า เราบอกว่าอินนะฮูละกุมอาดูวุมมุบีนชัยฏอนเนี่ยสำหรับพระเจ้าก็ จะขอเป็นศัตรูอย่างชัดเจนนะครับเพราะนั้นในวันนี้รายการ เบิกฟ้าอันดามัน เราก็เริ่มต้นจากวันนี้หลังจากต่อไปนี้พี่น้องก็ คอยรับฟังเรื่อยๆไปนะครับจะนำเรื่อง มาพูดคุยที่เป็นสาระให้กับพี่น้องได้รับชมรับฟัง เพื่อเป็นการ สัมพันธ์ไมตรี ซิลาตุรเราะฮีมระหว่างกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ตกับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับก็หวังว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดฮิดายะห์เตาฟิกให้กับพี่น้อง ได้ มีจิตมีใจที่จะ ทำความดี นะครับทำความดี คิดสิ่งดีๆนะครับ และให้พี่น้องทุกท่านรวมทั้งกระผมได้รับบารอกัตเนียมัตสลามัตตลอดไปอามีนยาร็อบบัลอาลามีน ขอจบด้วยคำว่าวะบิลลาฮิตเตาฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์